อ่อนเพลียไม่มีแรงแล้วก็ เหนื่อยเหี่ยว
อ่อนเพลียไม่มีแรงแล้วก็เหนื่อยเร็ว
เหนื่อยเร็วเหรอ
ค่ะ แล้วก็ที่เท้าเหมือนมีทรายเลยเท้ายกไม่ขึ้นเดินจะล้มเดิน
ขายกไม่ขึ้นเหรอ
ค่ะเท้ายกไม่ขึ้นเหมือนมีทรายอยู่เต็ม
เอาวิญญาณเอ้ย นี่แก้ให้ใครอยู่
แกพี่สาว
พี่สาวเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพป่ะ
ค่ะก็นอนติดเตียง6 ปีค่ะ
เขาไปอะไรนะ
นอนติดเตียง6 ปี
นอนที่เตียงเหรอ วิญญาณพี่สาวยังอยู่เหรอ เอามาเอาบุญมั่งอาพี่สาวเอ้ย
เมื่อเช้าก็ถวายสังฆทานเลย
ต่อเขาก็มาบุญเดี๋ยวเข้าไปละ เอาบุญหลวงพ่อไปสาธุพุทโธ หายโล่งโปร่งเบากายหายหายโล่งโปร่งเบากายหายหายโล่งโปร่งเบากาย ไปนะทุกอย่าง
เมื่อยที่แก้เท้าด้วย
ฮะ
ที่เท้าด้วยค่ะ
มา
บางทีก็ปวดบางทีก็ปวด
เอา บวม
ค่ะ ปวดด้วย
อ้าววิญญาณเอ้ยเอาบุญหลวงพ่อไปหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน เจ็บป่ะ
เจ็บค่ะ
โอ้ยหายเจ็บหายปวดหายทุกข์ทรมานวิญญาณเอ้ย ที่ไม่เกี่ยวไม่ข้องให้ออกจากร่างนี้ไปนะการบัดนี้เถิน สาธุสาธุสาธุ
หมอผีคนเก่ามันจะส่งกลับมาได้ไหมหลวงพ่อ
อะไรนะ
หมอผีคนเก่ามันจะส่งกลับมาได้อีกไหมหลวงพ่อ
ผีคนเก่าให้กลับมาหรือไม่ให้กลับมา
ไม่กลับมาแล้ววัน
อยากให้มันกลับมามันก็มา
ไม่ค่ะ
มันไม่มาแล้วล่ะทำให้มันแล้วไม่มีอะไรหรอก มันก็มีผีหลายตัวนะก็ทยอยกันมา
ว่าไหลซ้ายก็เมื่อยค่ะหลวงพ่อ
อย่าไปกุ้มใจมาก ฮะ
เมื่อยแขน
เดี๋ยวเขามาบุญเอาบุญหลวงพ่อไปวิญญาณทั้งหลาย หายเจ็บหายปวดหายเมื่อยนะการบัดนี้เทิน เอาบุญไปออกมาจากร่างนี้ได้แล้วไป โล่งโปร่งเบาไหนตรงไหน เมื่อยเหรอ ไม่มีแรงยกหรือไง
ไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีแรงทั้งตัวเลยค่ะหลวงพ่อ
ไม่แรงตัว พี่ยกไปได้แล้วเอาแรงมาได้แล้ว
เท้าเดินไม่ค่อยไหวยกไม่ขึ้นสะดุดตลอด
เขามาบุญแล้วหลวงพ่อให้บุญเขาแล้วเดี๋ยวเขา ไปแล้ว
ตามถึงวันแล้วค่ะหลวงพ่อ หัวก็มึนค่ะหลวงพ่อ
ฮะ
หัวก็มึนครับ
เดี๋ยวก็มันก็มึนผีมันมึนหมดไง เอาบุญแล้วเอาไปได้แล้วไปได้ เอาบุญไป ห้ามอยู่ในนี้ นี่คือคำสั่ง ออกไปได้แล้ว ไปได้ไปได้ไปได้ มา ยกมือขึ้นเด้ ดีขึ้นหรือเปล่า อ๋อผีไปแล้ว คิดมาก <laughs> ไม่มีอะไรกินน้ำมนต์ไปมันมาก่อนมาเอาบุญ นั่นแหละก็ได้บุญแล้วก็ไป
แล้วมัน
ตามนี้
เหมือนกับมดกัดอะค่ะหลวงพ่อ
ช่างมันแล้วตอนนี้ยังเป็นอยู่ป่ะ
ใช่เฉพาะวันโกน
ไม่ตอนนี้ยังเป็นอยู่ป่ะ
ตรงนี้ก็ยังเป็นบ้าง
ตอนนี้
นี่ไม่มีแล้ว
ไม่เป็นแล้วจบไปได้ คิดถึงมันเลย
พอวันเสาร์พอวันโกนมันพระมันเหมือนมดกัดทั้งตัวเลยนั่งสมาธิ
ก็ให้มันกลับบ้างไม่เป็นไรหรอกจะได้ตื่น <laughs> ไม่มีปัญหาหรอกมาเอาบุญ
เนี่ยนะอยู่ใกล้หลวงพ่อไม่เป็นไรนะหลวงพ่อ
ไม่เป็นไร มันอยู่ที่นี่ไม่เป็นไรหรอกมาเอาบุญ ว่ามา